เมื่อวันที่ 1 ธันวาคม พุทธศักราช 2563 สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เสด็จพระราชดำเนิน เป็นการส่วนพระองค์ ไปทอดพระเนตรการดำเนินงาน โครงการศึกษาวิจัย และพัฒนาสิ่งแวดล้อม แหลมผักเบี้ย อันเนื่องมาจากพระราชดำริ อำเภอบ้านแหลม จังหวัดเพชรบุรี สำหรับโครงการศึกษาวิจัย และพัฒนาสิ่งแวดล้อมแหลมผักเบี้ย จัดตั้งขึ้นจากแนวพระราชดำริ ในพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร ที่ทรงสนพระทัยในปัญหาสิ่งแวดล้อม โดยเฉพาะปัญหาน้ำเน่าเสียและขยะ จึงได้พระราชทานพระราชดำริในการบรรเทาปัญหาดังกล่าว โดยทรงเน้นให้ใช้วิถีธรรมชาติ ช่วยธรรมชาติ ด้วยเทคโนโลยีที่เรียบง่าย และใช้วัสดุที่หาได้ในท้องถิ่น โครงการศึกษาวิจัยและพัฒนาสิ่งแวดล้อมแหลมผักเบี้ย จึงเป็นสถานที่ทดลองและวิจัย แก้ไขปัญหา น้ำเสียและขยะ โดยเริ่มการกำจัดขยะและน้ำเสียด้วยพืชจากเทศบาลเมืองเพชรบุรี จังหวัดเพชรบุรี ก่อนจะขยายผลไปสู่ชุมชนและท้องถิ่นอื่นๆ เพื่อร่วมกันรักษาสภาพแวดล้อมให้คงอยู่สืบไป